ก็จะมี งานต่อเนื่องอีกหลายวันนะครับ ว่างๆก็แวะมาเซลฟี่ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ภาพก็ ต้องถ่ายกันหลายๆแอคนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองฟิล์มเพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอล แล้วเราค่อยไปเลือกลบเอานะครับ ก็สีสันของเสื้อมีผลกับภาพที่ออกนะครับ พยายามใส่สีเสื้อตัดกับสี ของแสงไฟนะครับ สวัสดีครับทุกคน ดับเบิลยู AA Diy and Color Shop ดี ไอ วาย ทุกรูปแบบ ได้กันทุกงานช่าง วันนี้เรามาเที่ยวกลางคืนที่โรงเรียนเซนต์นิโกลาสนะครับ มีงานโคมไฟแล้วก็แสง อยู่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในจะสวยงามแค่ไหนครับ ก็โรงเรียนเซนต์นิโกลาสนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ก็มีงานมาหลายวันแล้ว อ่าเป็นโรงเรียนคริสตศาสนาด้วยนะครับ แล้วก็มีโปรแกรม English โปรแกรมนะครับ ก็คือโปรแกรมภาษาอังกฤษด้วย ก็งานมีมาหลายวันแล้ว แต่เราเพิ่งมีโอกาสมาได้ถ่ายคลิปเป็นวันนี้นะครับ อ่า ก็คือถ้าเป็นเกี่ยวกับ โรงเรียนคริสต์ ก็จะมีนี่ครับกางเขน อยู่บนป้อมหน้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็งานก็จะมีโคมไฟครับให้เด็กๆน้องๆ หรือว่า คนทั่วไปเข้ามาถ่ายรูป เซลฟี่กันได้ตั้งแต่ เวลาค่ำคืนนะครับ งานก็จะมาหลายวันละ เดี๋ยวเราก็ไปดูซุ้มแถวๆนี้กันว่า มีซุ้มอะไรโดดเด่นบ้างนะครับ ก็มีรูปกวางสีชมพู อ่า แล้วก็มีเป็นต้นคริสต์มาสสูงใหญ่เลยนะครับ อ่าก็เป็น Happy New Year ด้วยนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คืออีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่ละ ก็มีคนให้ความสนใจพอสมควรครับ เดินชมกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่หน้าโบสถ์นะครับ อ่าด้านหลังก็เป็น Happy New Year นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เราถ่ายจากหลังป้ายนะครับ ก็ ด้านข้างนะครับ มีกล่องของขวัญสีชมพู อ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นอุโมงค์ยาวเลยนะครับ โอ้ยสีสันนี้สวยเลยทีเดียว อุโมงค์ยาวเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายกันในอุโมงค์นะครับ ก็ก่อนเข้าอุโมงค์นะครับอ่า ดีน้องออมเขาเห็นตัวนี้ ซันต้าคลอสกับซันดี้คลอส เอาหน้าไปแย่นะครับก็เราก็จะได้เป็นตัวมาสคอต ซันตาคลอส อ่ากับ ตัวซันตาคลอสผู้หญิง อ่าเดี๋ยวน้องแอมไปเป็นตัวผู้หญิง ถือของขวัญด้วย ตัวเตี้ยไม่ถึงเด็กไม่ถึง ก็เป็นซันตาคลอส น้องออม ซันดี้คลอสเป็นพี่แอม จากตรงนี้ครับก็จะได้อุโมงค์ มีกวางสองตัวอยู่หน้าอุโมงค์ อ่าก็เดินเข้าไปสวยๆเลยครับ ก็ เข้ามาข้างในก็เหมือนจะมึนๆหัวตาลายเลย เพราะว่าแสงมันทำให้มีมิติ อ่าก็ด้านบนก็มี ลูกแก้วด้วย ก็ได้บรรยากาศเหมือน อ่าอยู่ในอุโมงค์แสง แห่ง Star Wars หรือเปล่า ก็กลางวันจะไม่สวยนะครับเราต้องมาเฉพาะกลางคืนนะครับ กลางวันก็ไม่ได้เปิดไฟแล้วก็เปิดไฟก็ไม่เห็นอะไรนะครับ ต้องมาเฉพาะกลางคืนเท่านั้นถึงจะสวยแบบนี้นะครับ ก็ถ้ามีกล้องหลายๆตัวก็ลองมา ทดสอบความสวยงามของ กล้องแต่ละยี่ห้อได้นะครับ ว่าแสงกลางคืนแต่ละกล้องจะสวยงามกันแค่ไหน เพราะว่ากล้องแต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์ของเขานะครับ ก็ภาพก็ ต้องถ่ายกันหลายๆแอคนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองฟิล์มเพราะยุคนี้เป็นยุคดิจิตอล
หนึ่งสอง
อ่าแล้วเราค่อยไปเลือกลบเอานะครับ
ไม่ใช่แล้วมั้ง อยู่นิ่งๆนะห้ามขยับเลยนะ
ก็เดี๋ยวเราออกจากอุโมงค์นะครับแล้วเราก็ไปดูกันจุดอื่นต่อว่า ภาพเพิ่มจะเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้ด้านท้ายมองย้อนกลับไปนะครับ ก็อีกมุมนึงครับเป็นกล่องของขวัญขนาดใหญ่ สีเขียวเลย
แม่นี่อะไรอ่ะ
อยู่ภายใต้กล่องของขวัญนะครับ หรือว่าอยู่ภายในกล่องของขวัญนั่นเอง
ออมเป็นเหมือนพลุเลยออม เนี่ยไฟเหมือนพลุเลย
ก็สีสันของเสื้อมีผลกับภาพที่ออกนะครับ พยายามใส่สีเสื้อตัดกับสี ของแสงไฟนะครับ ก็ โคมไฟเล็กๆก็มีนะครับตามแนวรั้วอ่าแล้วก็เป็น ตัวดาวนะครับ
นั้นเรายังไม่ได้ถ่ายสองพันยี่สิบเอ็ดเลย เนาะ นั่นแหละนะ
จะมีพิเศษนะครับมีดาวหมุนซ้อนดาวอีกหนึ่งทีนะครับ ก็แต่ละจุดนี้ก็จะมีชื่อของเขานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ก็สวยเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็จะมี งานต่อเนื่องอีกหลายวันนะครับ ว่างๆก็แวะมาเซลฟี่ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับ ดับเบิลยู AA Diy and Color Shop DIY ทุกแบบได้ทุกวันช่าง สวัสดีครับ ก็งานริมน้ำน่านก็มีด้วยนะครับ บริเวณหลังสถานีตำรวจนะครับ ก็เป็นงานใหญ่กว่าตรงนี้นะครับ ผมไปก็สวย ถ้ามีโอกาสเราจะไปถ่ายคลิปมาให้ชมกันนะครับ